สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมอยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเป็นวันที่3แล้วนะครับ จากเมื่อ วันที่10ตอนเที่ยงคืนที่รถพยาบาลไปรับผมมาจากที่บ้าน นะครับ มาถึงวันแรก ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมาถึงวันแรกไม่ได้ทำอะไรเลย เขาก็ให้เข้ามากักตัวที่ห้อง แล้วก็ มี เจาะเลือดวัดความดัน มีเจาะเลือดวัดความดันครับ แล้วก็จากนั้นยังไม่มีคุณหมอเข้ามาพบนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ช่วงประมาณบ่ายสาม คุณหมอเข้ามาตรวจดูอาการแล้วก็มาตรวจโควิดอีกรอบหนึ่ง สวัสดีครับเคียงสวัสดีครับพี่โจ้ขอบคุณครับ เมื่อวานนี้บ่ายสามมีคุณหมอมาตรวจอีกรอบหนึ่งครับ เขาแหย่ช่องจมูกแล้วก็ช่องปากแต่ว่าเห็นคุณหมอบอกว่าผลจะออกตั้งแต่เมื่อคืนแต่ผลก็ยังไม่ออกนะครับคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดตรวจแล้ว ไม่เป็นก็คือกลับบ้านได้อันนี้คือตรวจครั้งที่2นะครับแต่ถ้าตรวจแล้วเป็นเนี่ยก็ต้องอยู่โรงพยาบาลอีก10วันนะครับเพื่อรักษาตัวเองแล้วก็กักตัวแต่คราวนี้ผลยังไม่ออกมาเลยนะครับรอบ2ยังไม่รู้ว่าผมติดจริงหรือไม่จริงนะครับ ตอนนี้เห็นเขาบอกว่าประมาณบ่ายหนึ่งกว่าๆผลจะออกก็กำลังรอลุ้นอยู่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับขอบคุณมากๆครับ มีใครอยากถามอะไรไหมครับตอนนี้คนทักมาถามส่วนตัวแบบเยอะมากเลย ตอบไม่ทันเลยครับ ขอบคุณครับ ส่วนเรื่องอาการของผมผมไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ คืออาจจะมีไอบ้างแต่นานๆครั้งถึงจะไอทีนึง แบบแล้วก็มีแบบคันคอนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ครับแต่สรุปแล้วโดยรวมไม่เป็นอะไรเลยครับตรวจเลือดแล้วเลือดปกติวัดความดันแล้วความดันปกติ เอ็กซเรย์ปอดแล้วปอดปกตินะครับแล้วเมื่อเช้าวัดไข้ ไข้ ไม่มีนะครับอยู่ที่ 36.7 องศาก็ถือว่าเป็นปกติอุณหภูมิปกติ คือไม่มีอาการอะไรเลยพูดง่ายๆครับ ได้กลิ่นเหมือนเดิมรสชาติกินอะไรก็อร่อยเหมือนเดิมครับ แล้วก็อาจจะมีวันแรกที่มาเมื่อวานก่อน ผมนอนไม่หลับนะครับอาจจะเป็นเพราะแบบแปลกที่ ครับก็นอนไม่หลับมาหลับเอาตอนเช้าๆแล้วก็กึ่งหลับกึ่งตื่น สวัสดีครับพี่แม็ก หันหน้าใส่แดดครับพี่ แล้วก็ กึ่งหลับกึ่งตื่นแต่วันเนี้ยผมนอนตื่นสายมากอาจจะเป็นเพราะยาแก้ไอหรืออะไรไม่แน่ใจที่คุณหมอเขาให้ครับ แล้วก็ อย่างอื่นไม่มีอะไรครับอาการปกติมากเหมือนคนปกติทั่วไปเลยครับแล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นหวัดหรือเป็นอะไรด้วย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากครับ ก็ตามที่บอกนะครับผมไม่รู้ว่า ตอนนี้ติดจริงหรือเปล่าเพราะมันไม่มีอาการอะไรเลยครับ ก็รอคุณหมอ confirm อีกรอบนึงที่เอาโควิดเอามาตรวจรอบ2นะครับว่าผมเป็นจริงหรือเปล่าตอนนี้ก็รอฟังผลอยู่ แต่ก็ได้ข่าวจากเพื่อนบางคนใน Facebook ว่าก็มีการตรวจผิดเกิดขึ้นได้ครับมีการตรวจผิดเกิดขึ้นได้เพราะมีคนโดนตรวจผิดไปแล้ว ว่าเป็นแต่จริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรประมาณนี้ครับก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้น แต่คราวนี้ มีบางคนที่รู้จักกันเขาก็ได้มารักษาตัวที่นี่เหมือนกันครับ นอนแอร์เย็นสบายเลยแต่ห้องผมเขาห้ามเปิดแอร์เขาบอกว่าเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจไม่อยากให้เปิดแอร์ตอนนี้ค่อนข้างร้อนมากครับแล้วก็มีพัดลมให้1ตัวแต่ว่าพัดลมเพดานเขาไม่ให้เปิดเขาให้เปิดพัดลมตั้งพื้นนะครับ ก็ถ้านอนอยู่เสื้อเปียกครับเปียกทั้งตัว ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ว่าก็อยู่ได้ครับพออยู่ได้ ส่วนคุณหมอเนี่ย มาหาผมแค่ครั้งเดียวนะครับนอกนั้นก็จะแบบโทรมาที่นี่เขาใช้แบบโทรเอาครับอยากได้อะไรก็โทรแจ้งหรือว่าถ้าคุณหมออยากสอบถามหรือแจ้งอาการอะไรเขาก็จะโทรมาคือจะหลีกเลี่ยงการมาพบปะกันโดยตรงครับ แล้วก็เวลาถึงเวลาอาหาร เวลาทานข้าวเนี่ยเขาก็จะแง้มประตูห้องแล้วก็เอาข้าวเอาอะไรวางไว้ให้ตรงเก้าอี้ข้างหน้าประตูนะครับแล้วก็จะใส่ชุด PE ใส่ชุดป้องกันแบบแน่นหนามาก สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ รู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับเหมือนตอนนี้ผมเหมือนคนปกติมากแบบไม่เป็นอะไรเลยครับไม่เป็นอะไรเลย ขับถ่ายก็ปกตินะครับไม่ได้ท้องเสียไม่ได้เป็นอะไรสักอย่าง มีใครอยากถามอะไรไหมครับ ที่มาไลฟ์ก็คือว่า อยากตอบคำถามทุกคนแบบทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้คนทักมาหาผมเยอะมากว่าอาการเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ คุณหมอให้ยาผมก็จะมี อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือยาอะไรอาจจะเป็นยาแก้ไอนะครับเขาไม่ได้บอกผมเหมือนกันครับเขาจะจัดมาให้เป็นชุดอย่างนี้แล้วก็มีเวลาบอกว่าให้กินตอนกี่โมงกินตอนไหนนะครับ เขาจะจัดมาให้อย่างนี้แล้วก็มีพารามาให้ แต่ไม่รู้ว่าเขาก็ไม่ได้บอกครับว่าให้กินตอนไหนอาจจะถ้าเกิดเรามีอาการเขาก็อาจจะทิ้งไว้ให้เรากินนะครับ แล้วก็เรื่องยาต้านโควิดคุณหมอบอกว่า ถ้าเกิดผมไม่มีอาการก็คือเขาจะยังไม่จ่ายให้นะครับคือตอนนี้ผมเหมือนคนปกติมากนะครับตอนนี้วัดไข้เดี๋ยวลองวัดให้ดูอีกทีหนึ่ง เมื่อเช้าประมาณ 8 โมงเขาเข้ามาวัดผมได้ประมาณ 36.7 องศาครับ นี่ครับเดี๋ยวลองจิ้มจักแร้ดู ก็ขอยืนยันนะครับว่าตอนนี้แบบผมปกติมากๆครับผมไม่มีอาการอะไรเลย ส่วนเรื่องไอเนี่ยก็อย่างที่แจ้งครับนานๆครั้งหนึ่งถึงจะแบบรู้สึกอยากจะไอขึ้นมา ตัวไม่ร้อนนะครับตัวไม่ร้อนแล้วเขามาเอ็กซเรย์ปอดก็ปกติตรวจเลือดไป2ครั้งก็เลือดก็ปกตินะครับ แล้วก็วัดความดันก็ปกติเหมือนกันครับ สวัสดีครับหมอปอต้องใช้แอลกอฮอล์เข้มๆล้างกระเพาะสักหน่อยไหมอ๋อเดี๋ยวมากินด้วยกันครับ เนี่ยครับผมวัดไข้เมื่อกี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งมันออกมา 36.9 ตอนเมื่อเช้าเนี่ย 36.7 ครับก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติครับก็คือไม่มีไข้นะครับ ตอนนี้เหมือนคนปกติมากครับ ขอบคุณมากๆครับ คือตอนนี้รอลุ้นอย่างเดียวว่าผลตรวจรอบ2นะครับผลตรวจรอบ2ที่คุณหมอมาตรวจผมเมื่อวานโดยการแหย่ช่องจมูกแล้วก็ช่องปากเนี่ยผลมันจะออกมาว่ายังไงถ้าผลออกมายังเป็นบวกอยู่ก็คงต้องรักษาตัวที่นี่ต่อไปอีก10วันนะครับแต่ว่าถ้าเกิด ผลเป็นลบ ก็สามารถกลับบ้านได้แล้วก็ไปกักตัวต่อที่บ้านครับ ขอบคุณมากๆครับใครมีคำถามอยากจะทราบ บอกเลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมตอบได้ผมจะตอบให้ครับ แต่บอกเลยครับคืนแรกนอนไม่หลับครับมันกังวลหลายอย่างที่กังวลสุดๆคือมันหลอนนะครับอันนี้ผมเข้าโรงพยาบาลที่เคยมานอนจริงจังเนี่ยครั้งที่3ในชีวิตครั้งแรกตอนเกิดครั้งที่2ขับรถชน10ล้อนะครับแล้วครั้งที่3ก็มาติดโควิดนี่แหละครับ มันก็เลยแบบแปลกที่แปลกถิ่นมันนอนไม่ค่อยหลับครับมันกลัวด้วยกลัวผีกลัวอะไรหลายๆอย่าง แต่เมื่อคืนอาจจะเพราะได้ยาแก้ไอก็เลยหลับยาวครับนอนตื่นสาย สวัสดีครับคุณปอปอ เอ็กซเรย์ปอดไปแล้วครับเมื่อวานปอดปกติมากครับคือตอนนี้ร่างกายแข็งแรงมากครับไม่มีไข้ด้วยเลือดก็ปกตินะครับ ถ้าเกิดไล่ไทม์ไลน์ผมน่าจะติดโควิดตั้งแต่วันที่5ครับวันที่5ที่แบบไปอยู่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อครับ ตอนนี้ผู้ติดเชื้อคนนั้นก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกกำลังใจ ครับ ผมกลัวผีครับอาจารย์หมู แต่ว่าก็เนี่ยครับ จะห้อยไว้ตลอดเลย นะครับเมื่อกี้คนที่เข้ามาใหม่นะครับผมวัดไข้ให้ตัวเองนะครับเมื่อกี้ก็จะอยู่ที่เนี่ยครับ 36.9 ก็คือผมไม่มีไข้เลยนะครับแล้วก็แบบปกติมากๆนะครับกินข้าวอร่อยได้กลิ่นทุกกลิ่นนะครับแล้วก็ได้รับรสชาติทุกๆอย่างเลยนะครับเหมือนไม่ได้เป็นเหมือนไม่ได้ป่วยเลยครับ ไม่ได้ป่วยเลยแต่ว่าก็รอหมอมาแจ้งเป็นระยะระยะครับว่าจะยังไงดี ตอนนี้รอผลตรวจรอบ2อยู่นะครับว่ามีเชื้อจริงหรือเปล่านะครับเพราะรอบแรกที่ผมไปตรวจที่โรงพยาบาลขอนแก่นรามเนี่ยผมตรวจแบบราคาถูกสุดนะครับก็คือ 2,000 บาทก็คือมันยังไม่ได้ลงลึกลงรายละเอียดมาก แต่ว่าที่คุณหมอมาตรวจใหม่เมื่อวานเนี่ยก็คือมีแหย่ช่องปากด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ พี่แหลมสวัสดีครับจากสปป.ลาวผมเป็นโควิดครับผม ติดโควิดครับ ผมไม่มีผื่นนะครับมันอาจจะเป็นรอยสิวอะครับ น่าจะเป็นรอยสิวรอยแดงครับไม่มีผื่นครับ ขอบคุณมากครับสปป.ลาวก็มา ขอบคุณมากครับ ก็วันนี้ถ้าไม่มีคำถามแล้วเดี๋ยวผมจะขอตัวพักผ่อนแล้วนะครับ อย่างที่บอกก็สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่มีอาการใดๆเลยนะครับคือไม่มีไข้ตรวจเลือดแล้วเลือดปกติตรวจเลือดนี้2ครั้งนะครับเลือดปกติแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดไปครั้งหนึ่งเมื่อวานปอดปกติครับแล้วก็วัดไข้เนี่ยครับเมื่อกี้วัดให้ดูสดๆก็ได้ 36.9 นะครับก็คืออุณหภูมิปกติไม่มีไข้นะครับอุณหภูมิปกติของคนเป็นผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ เมื่อวานมีตรวจโควิดอีกรอบหนึ่งโดยละเอียดเดี๋ยวรอฟังผลอยู่ครับ มีอาการแน่นหน้าอกไหม ไม่มีอาการแน่นหน้าอกครับหายใจลึกๆก็ไม่เจ็บครับคือปกติมากปอดผมปกติเลยครับ ไม่แน่นหน้าอกนะครับหายใจสะดวกมาก ไม่มีเสมหะไม่มีน้ำมูกครับ ขอบคุณมากๆนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดไม่มีคำถามแล้วผมขอจบไลฟ์เท่านี้นะครับแล้วใครเข้ามาดูไม่ทันก็เดี๋ยวกดดูย้อนหลังได้เลยนะครับผมจะแปะไว้หน้าโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ กลิ่นลิ้นรับรสอยู่เปล่าอ๋อใช่ครับปกติครับคือย้อนกลับไปเหมือนเดิมนะครับคือผมปกติทุกอย่างเลยครับเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยครับโอเคนะครับสวัสดีครับ